สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมจะได้พาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การผสมดิน เพื่อเพาะชำกล้าไม้ วันนี้เรามีกล้าไม้กันเดี๋ยวเชิญชมกันเลยครับ เนี่ยกำแล้วมันไม่แตกก็คืออย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเออเนี่ยน้ำ
อ๋อนี่นี่คือการเช็คว่า
คืออ่าใช่
น้ำแล้วก็ส่วนผสมมันได้
ใช่ว่าได้หรือยังครับ
ได้หรือยังนะ ก็เรามากำดู
หน่อยผมไม่หนึ่ง
เอาใส่เลยเอาเจ้าคุณเก่งเอา
อ่าในผักสลัด
เมื่อเล่นเมื่อเล่นซ่ายัง
เอาดินใส่เลยใส่ดินเลยใส่ดินใส่
<laughs> กับตันว่าเมื่อเล่นไส้นี่หว่า
เนี่ยเนี่ยใส่ดิน
อ๋อไอ้น้องเจ้าคุณปลูกอะไรอ่ะ
อันนี้ของฉันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับแทง
ปลูกพริกหรือจะปลูกอะไรครับเจ้าคุณครับ
มันไหม
อ๋อต้นไม้
ต้นไม้
นั่นแหละเอาพริกนะ
คุณเอาไปนะ
เดี๋ยวน้องต้องมารดน้ำเองนะทีนี้นะ
อืมอ่าก็ใส่ อ่า
เต็มยัง
โอเค
ได้ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
อ่าแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวเอาลุงเชษเอา
สลัด
เช็ด
อ้าวจับประคองมาหน่อย
เอาต้นพริกให้น้องเจ้าคุณหน่อยครับ เอาอันนั้นเอาเจ้าคุณปลูกเอา
เบาๆก็ได้
เอาแล้วกูนั่น
เก่งไงเจ้าคุณเจ้าคุณ
บอก เจ้ากู จับตรงนั้นเอามันตรงตั้ง
จริงๆแล้วต้อง
เดี๋ยว
ตรงนี้แล้ว
ต้องวางต้อง
เอาเดี๋ยวลุง
ก็เอา
วางกระถางที่เสมอหน่อยเอา
เชษมอบหมวกความสามารถให้คนละใบ
อ่าเดี๋ยว
ดีไหมวันนี้ เออเดี๋ยวมอบหมวกให้คนละใบ
ต้นอะไรต้นอะไรต้นอะไร
อันนี
ต้น้อันนี้
พริกอะไรเขาเรียก
อันนี้พริกสีครับพริกสี
อันเนี้ย
กินได้
อ่าพริกขี้หนูกินได้เหมือนกันแต่นี่ก็ไว้ความสวยงามไว้จัดสวนด้วยเพราะส่วนมากเดี๋ยวนี้คนมันชอบเอาไปจัดสวนจัดอะไรกัน
อืม
แล้วก็พริกชี้ฟ้าไอ้นู่นไอ้ที่พันใน เหลืองใจบุรีกับหยกทักษิณก็คือนั่นก็มีอยู่แล้วไอ้
อยู่ซะแล้วพ่อพ่อพ่อเยอะเลยมันเกิด
ทีนี้ก็จับกระถางแล้วกระแทกเบาๆจับกระถางกระแทกเบาๆหน่อยอ๋อเออ
อ่า ใส่จะมี
อะไรทีนี้เอาจามินปลูกเอ่อปักสลัดเอาอีกนิดนึง อ๋อจบกระบวนการเลยตรงนี้
ละลายกล้องหมดไปแล้ว
ก็น้องเสร็จแล้วโอเค
ไม่ใช่มันคือพักมันคือพัก
พักเหรอ
ไม่ใช่พักมันคือพลิก
โทรไปแล้วนะยังปักสลัดนี้นี่ <laughs> รากมันเต็มแล้ว
เดี๋ยวมันจะ
ขอสลัดขอสลัด
แต่ก็ดีเดี๋ยวมันก็ดัน
อืม
มี
เอาจะ
อันนี้
กระถางอีกไหมอ่ะ
บินเจาะจอดหน่อย
อ๋อมีครับมีอันนี้จริงๆเราโตเลย
ขอกระถางหน่อย
หนูพ่อ
เนาะ
อ่า
ปลูกไอ้ต้นไหนปลูกต้นนี้แต่ปลูก
กับพัก
เออเจาะเจาะเป็นรูหน่อยมัน
ต้นนั้น
หนูจะปลูกต้นนั่นน่ะ
จะได้นั่นเออ เอาแล้วก็ประคองนิดหนึ่งแล้วดินใส่
เอาเอาทักมา
ก็ตัดดินไทย
อ๋อ
ไม่ต้อง
ก็ได้
เดี๋ยวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แล้วน้องก็ทำกับผีน้องก็ได้ไม่ใช่
คือต้องระวังหน่อยผักสลัดนี่ต้อง
เอามาว่างข้างล่างเอามาว่างข้างล่างแค่แค่นี้
ประคับประคองมากกว่าพริกไง พอผักสลัดมันมันโตไปแล้วนิดหนึ่งด้วย คือมันจะนั่นแล้วใบมันนั่น
นั่นนั่นอันสีแดง
อืม
มีตามหลักมันถ้า
ลุงเชษครับ
ถ้าใส่ตอนเล็กกว่านี้มันจะดีกว่า
ลุงเชษครับ
อืม
ครับ
โอเค
เออน้องน้อง
เรียบร้อยนี่ของจามินนะครับตามกระถางนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
อยากปลูกสลัดผักเอ้ยไม่รู้ว่าผักอะไร
ผักสลัด
ฮะ
ผักสลัด
ผักสลัด
ผักสลัดเขาเรียกกัน
อันนี้เป็นผักสลัดอันนี้เป็นผักกาดขาวหรือเปล่า
เอาลง ไป
ครับไอ้นั่นเป็นผักกาดออมครับไอ้ตัวนั้นเป็นผักกาดออมครับ
อ๋อผักกาดหอมนะครับ
ขอ
ผักสลัด
ขอปลูกต้น
เป็นผักกาดหอม
เบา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  ใส่ดินมาอีกอ่ะ
ฮะ
แต่นี่ red oak แต่ว่าสีสี
เอาต้นไม้ออกก่อนแล้วก็ใส่
ใส่ดินอีก
แดงๆนี่คือ red oak ก็เรียกพันธุ์ red oak
อ๋อ
มันจะมีหลายนั่นที่ลุงเชษเพาะไว้นี่มันเป็น mix ไงตัวนี้มาถุงเดียวมัน
อืม
mix มันปนมา
อ๋อ
คือแต่เรา mix mix คือรวมไหม
เออเสร็จแล้วพอพอพอ
อ๋อ
มันหลายสายพันธุ์
อืม
คือเขา
ใส่ดินใส่เบา
คือซื้อพันธุ์มาเพราะเรา mix นี่คือรวมมันรวมมาทุกด้านมีหลาย
อืม
ชนิด
เยอะแรงไหมอ่ะ
ๆได้
กินได้แล้วผักสลัดลุงเชษโตไปแล้ว
ลุงเชษเอากระถางให้น้องผมหน่อย
เอายกยกยกมาหน่อยกระถางฝีมือ
ได้ได้เอาเอากระถางเยอะแยะ
กัปตัน เอายกมาสองมือนี่ชูนี่ตรงนี้
อ่า
เอานี่ฝีมือกัปตัน
เออ เออฝีมือกัปตันนะฝีมือกัปตัน
<laughs> โอเค
พอยัง
อย่างนิดกันให้ติดโคนนิด อืมให้ติดโคน
ปึ๊บอืม
โอ้มือ
ติดโคนสักนิดแหละ นี่มันอยู่เดี๋ยวมันไม่อยู่ก็ลุกน้ำมัน อืม โอเคแตกนิดนิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเอาโชว์เลยฝีมือ
พอเลย
ฝีมือผมครับ
เออฝีมือครับเอาละ
ของน้องเจ้าคุณ
ศูนย์ของเราไม่ใช่มีแค่นี้นะครับที่ว่าให้ดูมีทั้งพืชผักสวนครัว สวนผลไม้ก็มีมะพร้าวน้ำหอมมีทุเรียนก็มีบ้างลองกองมี
ครับเราเลือก อ่า ครับ
แล้วก็พืชเศรษฐกิจก็คือปาล์มน้ำมัน
อือฮึ
อันเป็นรายได้ที่เสริมเข้ามาเพื่อได้ ใช้จ่ายในครัวเรือนแค่ค่าไฟหรือว่าปศุสัตว์ก็พอเลี้ยงสัตว์แล้วเราก็สามารถมูลสัตว์เราก็มาทำปุ๋ยได้
อ่า อืม
เราไม่ต้องซื้อ
ครับขายก็ได้ใช่ครับ
แล้วก็ ใช่ ขายได้และศูนย์ของเรานี่จะเป็นศูนย์ที่ เป็นศูนย์คือปลอดสารพิษอ่ะ
อ่าครับ
ครับคือกินแล้วปลอดภัยเดี๋ยวได้ได้ติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวจะ
แล้วนี่ แล้วลูกใส่แบบเปียก
ครับ
ไปเป็นฐานฐานไปตอนเรียนรู้อันนี้มาเรียนรู้ให้เด็กได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ การเพาะชำต้นไม้ก่อนนี้การปลูกต้นไม้ในกระถาง
อืมอืม ครับ
การผสมดิน
อ่า
วันนี้ก็คือเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้ว
ครับ
ว่างเลยว่าง นี่ว่างเลยสลัดก็คือสลัดต่อกันพริกกับพริกเราเดี๋ยวปลาสลัดเข้าไปก่อน สลัดเข้าไปก่อนเอาเลย ไอ้ที่เรามามามาไว้เรียนเพราะทำจากสองวันสองวันแล้วก็ตักเด็ดได้เลยมอบของขวัญเด็กๆให้ หมวกความสามารถนะครับวันนี้ครับลูกเชษมอบให้
อ๋อครับ
หมวกความสามารถนะครับเอาหมวกความสามารถกัปตัน ครับ ครับหมวกความสามารถครับอ่าใส่เลยใส่หมวกหน่อยอ่ายิ้มยิ้มเลยเลย
อ่า เยี่ยมนะครับ
รอไหมใส่หมวกแล้ว
อ่า
ครับ
โอเคเอาเราทั้งหมดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับปักมือขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย ฮ่าบ๊ายบาย
เออเก่งมาก
อืม